Gaming ครับผมหนึ่งในตัวละคร main ดี พี เอส สี่ดาวที่แรงที่สุดในเกมนะครับจริงๆอาจจะเทียบได้กับพวกตัวละครห้าดาวเลยด้วยซ้ำซึ่งตัวละครนี้เนี่ยครับในปัจจุบันเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นทั้งหมดที่หยิบมาลง Abyss ครับเรียกได้ว่าเหลือค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับคือน้อยระดับแบบว่าอาจจะไม่ถึงขั้นติด top สิบ ของตัวละครที่คนเล่นน้อยที่สุดแต่ว่าก็ถือว่าเล่นน้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับตัวละครอื่นๆซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นทำไม Gaming ถึงลงมาอยู่ในจุดนี้ได้ในคลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบครับผม Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี รีโลคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ไอ ดี รีโลและ ไอ ดี เริ่มต้น ห้า ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผมนะเราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครอย่าง Gaming คร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ทำไมมันถึงเป็นหนึ่งใน main ดี พี เอส ที่แรงที่สุดใน สี่ ดาวแล้วนะครับ คือจริงๆ มันไม่ใช่เรียกว่าหนึ่งในต้องใช้คำว่าที่หนึ่งแล้วก็ว่าได้นะครับ น่าจะไม่มี main ดี พี เอส สี่ ดาวตัวไหนที่ตู้เรื่อง damage ของ Gaming ได้เลยนะครับ เอาจริงๆถ้าเกิดเอาคำว่า damage per sec เนี่ยตัวของโนเอลอาจจะพอได้นะ แต่ว่าต้องเป็นเป็นแบบว่าตี้ full team จริงๆนะครับ คือแบบมีฟูริดะมีอะไรครบ แต่ว่าตัวของ Gaming เนี่ยต่อให้ไม่มีเซียนหยุนมันก็ยังเป็นตัวละครที่โกงมากๆอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเหตุผลกันว่าเออทำไม Gaming เนี่ยถึงมีคนเล่นน้อยขนาดนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของการทุ่มลงโจมตีของ Gaming เนี่ยอ่ะเอาพูดอย่างนี้ก่อนละกันเผื่อใครที่เป็นผู้เล่นใหม่และยังไม่รู้ว่าตัวละครตัวนี้มันทำอะไรได้นะครับ ตัวของ Gaming เนี่ยมันเป็นตัวละคร main ดี พี เอส ที่แรงจากในส่วนของ damage การทุ่มลงโจมตีนั่นเอง ซึ่งในการทุ่มลงโจมตีของเขาเนี่ยครับจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อที่คุณกด skill ธาตุซึ่ง cooldown เพียงแค่ หก วินาทีครับคือเวลากด skill ธาตุแล้วชนมอนเนี่ยตัวของ Gaming เนี่ยมันจะกระโดดขึ้นฟ้าไปนะครับและให้คุณกดทุ่มโจมตีเนาะมันก็จะทำ damage แรงเป็นพิเศษนะครับจากในส่วนของ damage ตรงนี้นั่นเอง แต่ว่าในตอนที่ทำความเสียหายเนี่ยก็จะลดพลังชีวิตตัวเองไปด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะทีนี้ในส่วนของท่าไม้ตายเราจะได้ในส่วนของการรักษาตัวเองมาหรือว่า heal ให้กับตัวเองมานะครับซึ่ง heal ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของความสามารถในการทุบตีของตัว ulti เองด้วยนะครับก็คือเป็น burst damage ก้อนหนึ่งนั่นเองเนาะแล้วก็จะได้ในส่วนของ buff ที่ชื่อว่าวูโชตรงนี้นะครับซึ่งไอ้วูโชตรงนี้เนี่ยความสามารถของมันก็คือทำให้ตัวของ Gaming เนี่ยครับติดสถานะธาตุไฟก็คือว่าง่ายๆ Gaming จะตีปกติเป็น damage ไฟนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ skill นี้นะครับมันจะเรียกในส่วนของสิงโตออกมาช่วยโจมตีเนาะซึ่งไอสิงโตที่ออกมาช่วยโจมตีตรงนี้นะครับจะสร้างแสงไฟเป็นวงกว้าง แล้วก็หลังจากที่ทุบตีเสร็จเนี่ยครับตัวของสิงโตมันจะวิ่งเข้ามาหา Gaming นะครับแล้วทำการ reset skill ธาตุนั่นเอง ซึ่งแปลว่าตัวของ Gaming เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มี ในส่วนของเจนกเนี่ยครับคุณสามารถทุ่มโจมตีถี่ๆได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่คุณต้องมีในส่วนของท่าไม้ตายนั่นเอง แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถี่มากนะครับโดยรวมก็อาจจะตีว่าเออสาม สามวินาทีต่อการทุ่มโจมตีหนึ่งครั้งเนาะแต่ว่าตัวของกาหมิงเนี่ยโดยปกติแล้วก็คือสามารถจบ Abyss ได้ไวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของจุดนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนักเนาะส่วน passive ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการช่วยในการรักษาตัวของกาหมิงเองเนาะแล้วก็เพิ่มความเสียหายในการทุ่มลงโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผมในกรณีที่เลือดคุณสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ ทีนี้กลุ่มดาวกลุ่มดาวเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญกับในส่วนของกาหมิงมากๆครับอย่างเช่นในส่วนของเอ่อ ซี สอง ที่เมื่อตัวของกาหมิงเนี่ยได้รับการรักษานะครับเขาจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้กาหมิงแรงขึ้นพอสมควรเนาะเพราะว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวละครสี่ดาวนะครับทำให้ base เอ ที เค เขาไม่ได้เยอะเท่ากับพวกตัวละครห้าดาวเพราะงั้นเนี่ยเขาจะต้องพึ่งในเรื่องของ เอ ที เค เป็นจำนวนมากนะครับ ซี สอง ก็จะไปช่วยได้เยอะเลยส่วน ซี สี่ เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการฟื้นพลังงานเกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้คุณวน ulti ได้ง่ายขึ้น ซี สาม ก็จะเป็นการอัพเลเวล skill ธาตุก็ทำให้คุณทุ่มลงโจมตีเร็วขึ้นนั่นเอง ซี ห้า ก็อัพ ulti นะครับไม่มีอะไรมาก ซี หก จะมีในเรื่องของการที่เมื่อคุณพุ่งลงโจมตีเนี่ยด้วย skill ธาตุนะครับคุณจะได้รับอัตราคริ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความแรงคริ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีในเรื่องของระยะการโจมตีที่เพิ่มขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ซี หก เป็นกลุ่มดาวที่อ่าพูดว่าโกงได้เลยนะครับเพราะว่ามันทำให้คุณลด sub stat อะไรได้เยอะเลยอย่างเช่นคุณอาจจะลดในส่วนของอัตราคริจากปกติต้องปั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปั้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคุณได้รับอัตราคริฟรีแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาไปเพิ่มที่ความแรงคริแทนซึ่งอัตราคริ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเทียบได้กับ sub stat ประมาณ หก sub stat ได้นะครับซึ่ง หก sub stat ที่ความแรงคริเนี่ยก็คือคุณได้ไปเลยความแรงคริอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้คุณแรงขึ้นไปอีกเหมือนกลุ่มดาวนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณได้ความแรงคริเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปลดอัตราคริมาเพิ่มความแรงคริเนาะอันนี้คือโดยประมาณนะครับซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีมากนะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มี ซี หก ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยตัวของกาหมิงก็ทุ่มลงโจมตีได้ถี่พอสมควรอยู่แล้วนะครับเพราะคือแบบว่า ซี ศูนย์ ถึง ซี หก เนี่ยมันเล่นแบบเดียวกันเป๊ะนะครับเพราะงั้นคุณสามารถเล่นได้แต่กลุ่มดาวแรกๆได้แล้วเช่นกันนะทีนี้ตัวละครมันเก่งขนาดนี้เนี่ยทำไมตัวละครนี้ถึงมีคนเล่นน้อยนะครับหลักๆเนี่ยผมมองว่ามีอยู่ประมาณเอ่อสามสาเหตุนะครับสาเหตุแรกก็คือคนที่ไม่มีเซียนหยุนอ่ะคนที่ไม่มีเซียนหยุนเนี่ยก็คือเขาอาจจะไม่ได้เล่นในส่วนของกาหมิง เพราะว่าเขาคิดว่าการปั้นกาหมิงมามันไม่คุ้มนั่นเองครับบางเขาอาจจะมีตัวละครอย่างอเล็กชิโน่ที่ปั้นเสร็จแล้วหรือว่าเขาอาจจะมีตัวละครอย่างหูเต๋าแล้วอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันแน่นอนมันเป็นตัวละครห้าดาวก็ต้องทำ ดี พี เอส ได้สูงกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับหรือต่อให้คุณมีเซียนหยุนเนี่ยคุณก็อาจจะเอาไปเล่นกับหูเต๋าอยู่ดีถ้าเกิดว่าคุณมีหูเต๋านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเล่นส่วนหนึ่งที่ไม่เล่นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการที่เขามีเมดิเพสธาตุไฟที่ปั้นเสร็จแล้วใน เอ ดี อยู่แล้วนะครับเลยไม่จำเป็นต้องปั้นในส่วนของกาหมิงมาเล่นคุณอาจจะปั้นแบบว่า ดีลุกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะดีลุกก็เล่นกับเซียนหยุนได้แล้วก็แรงมากๆเหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยสำหรับใครที่มีเซียนหยุนอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องปั้นกาหมิงขนาดนั้นเขาก็เลยไม่ได้ปั้นมาเล่นนั่นเองเหตุผลที่สองเนี่ยผมมองว่าเป็นในเรื่องของการที่ทีมของกาหมิงเนี่ยครับมันค่อนข้างเฉพาะทางก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นกาหมิงทุ่มลงโจมตีติดละลายเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องไปนั่งปั้นโรซาเรียกับเคยะเข้ามาเพื่อช่วยกันแปะน้ำแข็งนะครับหรือถ้าเกิดใครมีตังค์หน่อยก็อาจจะเอาอายากะมาเป็น sup แปะธาตุให้กับในส่วนของกาหมิงเนาะซึ่งแน่นอนว่ามันคงมีไม่กี่คนนะครับที่อยากจะเอาอายากะไปเป็น sup ให้กับกาหมิงนะถ้าเกิดคุณไม่อวยกาหมิงจริงๆคุณก็คงจะเอาอายากะไปทำ damage ด้วยตัวเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่ทางเลือกเดียวก็คือคุณต้องไปปั้นโรซาเลียกับเคยะมาด้วยนะครับทำให้ทรัพยากรที่คุณต้องปั้นจากที่ต้องปั้นแค่กาหมิงเนี่ยคุณจะต้องปั้นถึงสามตัวละครด้วยกันเพื่อที่จะ buff ให้กับตัวของกาหมิงนั่นเอง คนเขาก็เลยไม่ลงทุนปั้นในส่วนของกาหมิงกันนะครับเพราะว่ามันต้องปั้นตัวละครอื่นด้วยเพื่อที่จะเอามาเล่นด้วยกันเนาะเหตุผลที่สามเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของเรื่อง meta Abyss ก็ว่าได้นะครับถึงแม้ว่าในส่วนของกาหมิงเนี่ยจะทำเวลาในห้องบนได้ดีมากคือจบห้องบนไวมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนก็ตามคือเขาจบได้ไวหมดเลยแต่ว่าในกรณี Abyss ชั้นล่างเนี่ยครับมันต้องการการแปะธาตุละลายเกราะได้ถี่พอสมควรซึ่งกาหมิงเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวละครที่แปะธาตุถี่อะไรนักนะครับคนเขาก็อาจจะเอาไปเล่นทีม Nation หรือว่าทีมอื่นๆนะครับในส่วนของ Abyss ชั้นล่างแทนส่วนชั้นบนเขาก็คงจะมีทีมกันอยู่แล้วหรือแน่นอนสำหรับใครที่มีทีม full team กาหมิงเนี่ยมันเล่นหูเต๋าในทีมนั้นแล้วมันเก่งกว่านะครับก็คือทีมทุ่มลงโจมตีของกาหมิงที่มีเซนหยุนเข้ามาเนี่ยใส่หูเต๋าเข้าไปมันเก่งกว่านั่นเองนะครับโดยรวมๆแล้วก็คือผมคิดว่าในส่วนของเหตุผลที่หลายๆคนไม่เล่นกาหมิงเนี่ยก็คือเขามี main ดี พี เอส ธาตุไฟติด ไอ ดี กันเยอะพอแล้วเลยไม่จำเป็นที่จะต้องปั้นตัวละครสี่ดาวอย่างกาหมิงมาหรือบางคนอาจจะยังไม่มีด้วยซ้ำนะครับและแน่นอนบางคนก็อาจจะมีเรื่องของอคติส่วนตัวนะครับอย่างเช่นตัวละครสี่ดาวไม่สี่หกไม่เล่นอันนี้มันมีจริงๆนะไม่คุณผู้ชมเอ่อคนคนแบบนี้นะซึ่งผมเองก็เป็นเหมือนกันนะครับอ่าถ้าเกิดตัวละครกลุ่มดาวมันไม่เยอะพอส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ปั้นเหมือนกันนะครับคือผมก็ติดนิสัยนั้นเหมือนกันแต่ว่าต่อให้บางตัวจะมีกลุ่มดาวเยอะเนี่ยผมก็ไม่ได้ปั้นเหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลด้วยที่ผมไม่ได้ปั้นกาหมิงคือจริงๆผมเองก็อยากจะเล่นกาหมิงเนาะเพราะว่าตัวของกาหมิงเนี่ยมันเล่นค่อนข้างมันนะครับผมลองไปเล่น ไอ ดี อื่นมาแล้วแล้วก็มันแรงมากแต่ว่าคือมันต้องปั้นโรซาเลียต้องปั้นแบบเคยะมาเล่นอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเอ่อมันค่อนข้างเสียทรัพยากรเยอะพอสมควรผมก็เลยไม่ได้ปั้นในส่วนของกาหมิงมานั่นเองและนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลส่วนใหญ่ที่ทำไมคนส่วนมากถึงไม่เล่นกาหมิงนั่นเองครับผมแน่นอนสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นกาหมิงเหมือนกันเนี่ยมีเหตุผลอะไรที่แตกต่างอะไรกับคลิปนี้เนี่ยก็สามารถลงมาคอมเมนต์กันได้นะครับอ่าไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับแต่เอาเป็นว่าอย่าตีกันในคอมเมนต์ก็พอถ้าเกิดว่าผมเห็นการ toxic ใส่กันหรือว่ามีการตีกันในคอมเมนต์ผมขออนุญาตลบคอมเมนต์นั้นออกไปเพื่อไม่ให้เป็นการจุดชนวนสงครามในคอมเมนต์นั่นเองครับผมนะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบ roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got my fingers that I can't withdraw. Run out the door. I shine my wrist.